นะคะ เมื่อกี้มีสายสายจาก
ปีไหนคะ
ไปรษณีย์เข้านะ มาส่งของ <laughs>
ห้าร้อยหก อ๋อ
พาชมนะพาชมใหม่
ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ซึ่งเส้นทางพระผู้ปราบมารหมายถึงอะไรนะคะ
จริงๆจริงๆเมื่อกี้บอกไปว่าดอก เบญจมาศนะคะ แต่จริงๆเขาเขาเขาประกาศบอกว่าชื่อดอกเบญจทรัพย์นะจ๊ะ
มีสดจันทสโรนะคะซึ่งก็จะมีตั้งแต่
<laughs> คล้ายดอกเบญจมาศเนาะพี่เก๋ว่าไหม
สถานที่ท่านเกิดนะคะบ้านเกิดของหลวงปู่ก็จะอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
มันเหมือนดอกเบญจมาศ
สถานที่ท่านบวชนะคะ ก็วัดสองพี่น้องจังหวัด
นะคะ ทุกๆท่านตอนนี้อยู่ที่ทุ่ง
นะคะ
ทุ่งตะวันฉายวัดพระธรรมกาย
บรรลุธรรมก็ที่พระธรรมกาย
ทุ่งดอก
ที่วัด
เบญจทรัพย์นะคะ สวยมากๆเลย กว้างขวางหลายไร่
ที่ท่าน
ท่านใดว่างก็มา
สถานที่ท่าน
ชมนะคะ มาชมได้สวยมากๆเลย ด้านหน้าก็มีนะคะ ไม่รู้ดอกอะไรสวยมากดอกสีแดงๆ เดี๋ยวจะพาไปนะคะ
ที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะเผยแผ่ธรรมแล้วก็มีผู้เข้าถึงพระธรรมกายนะคะมีทั้งพระมีทั้งโยมนะคะ
เริ่มสายแดดก็ร้อนนะ
ก็ที่ วัดบางปลาค่ะแล้วก็สถานที่เผยแผ่ธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำนะคะก็ที่วัดปากน้ำเป็นสถานที่ที่หกแล้วก็สถานที่เผยแผ่
สวยมาก แล้วพี่เก๋ถือกล้องให้ อ่า
ธรรมกายเผยแผ่ธรรมธรรมนะคะไปทั่วโลกก็ที่วัดพระธรรมกายนะคะเพราะฉะนั้นดอกไม้ทุกดอกของเราที่ทุกท่านได้มาถ่ายภาพเก็บความประทับใจนะคะก็อยากให้ท่านได้นึกถึงความสดชื่นความสดใสความเบิกบานที่เรามาในวันนี้นะคะให้นึกเป็นบุญที่ว่าดอกไม้ทุกดอกที่เราได้มาเยี่ยมชมนะคะแล้วก็
ร้อนร้อน เขาตัด ตัดไปเยอะแล้วนะคะเนี่ยตัดไป ทำพิธีนะ
ถ่ายภาพส่งแชร์ไปในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มต่างๆนะคะก็เป็นการประชาสัมพันธ์
ดอกดกมาก
ธรรมที่เราจะได้ไป
ดอกต
ร่วมุบุญต้อนรับ
มๆดอกเล็กๆ ก็เยอะแยะเลย
ก็ทุกท่านที่มาในวันนี้ก็
เดี๋ยวเราพาไปจุด
ถ่ายภาพสวยๆแล้วยังได้
จุดด้านหน้าดีกว่านะ
ไปด้วยนะคะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่มาถึงแล้วรู้สึกกระหายน้ำนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะ พี่เก๋ถ้ามีเม้นต์มาก็อ่านเม้นต์นะ
คุณลัง คุณลังยิ้มบอกว่า
ใจเนี่ยน้ำ
จ๊ะเอ๋แมงหมี่ดอกไม้สวยจังเลยค่ะ
<laughs> ต้าเอ๋ต้าเอ๋พี่ยิ้มต้าเอ๋ ต้าเอ๋พี่ยิ้มอยากให้พี่ยิ้มมาด้วยจังเลย อยากให้พี่ยิ้มมาด้วยจัง
และที่อยากจะได้หมวกสวยๆร่มสวยๆไว้ถ่ายภาพนี่มายืนตรงไหน
ไม่แน่นะ วันที่ยี่สิบหกพี่ยิ้มมาหนูอาจจะพามาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะ
ได้ที่จุดประชาสัมพันธ์
จะพาขับรถมาเที่ยวเล่น
ที่จุดประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ
พี่ยิ้มกินข้าวยัง
ครับ
นะคะ
ลังยิ้มสวัสดีครับ
<laughs> ให้พี่เก๋อ่านเม้นให้นะ
ให้ทุกท่านยืนเป็น prop สำหรับ
ไม่ได้เอาหมวกมาไม่คิดว่าจะร้อน
ก็ไปยืนได้ที่จุดประชาสัมพันธ์ส่วนท่านที่ชมดอกไม้ถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆเสร็จแล้วนะคะ
<laughs> ไป เดี๋ยวพาไป ด้านหน้า
ก็ขอความกรุณานะคะขอเรียนเชิญนะคะได้มาเขียนความประทับใจ
ให้พี่เก๋ถือกล้องให้ ให้พี่เก๋อ่านเม้นให้นะ
ได้ที่สมุด เขียนความประทับใจ ได้ที่จุดประชาสัมพันธ์ค่ะ นอกจากดอกเบญจทรัพย์แล้วนะคะ เรายังปลูกดอกแพงพวยนะคะ แต่เนื่องจากว่าเมื่อมาอยู่ในบุญยสถานแล้วนะคะแพงพวยมันไม่รวยค่ะ
ต้องยกอย่างเงี้ย ต้องยกอย่างเงี้ยมันจะถึงมันถึงจะเห็นแบบมุมมันมุมมาเนาะ
เราเปลี่ยนชื่อเป็นดอกแพง นะคะ สี
ต้องยกอย่างเงี้ยเนี่ยยกเนี้ยถึงจะสวย
แดงกับสีชมพู ค่ะเป็นทุ่งเลยนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามของ
พี่เกดเดินเร็วๆเดี๋ยวพาไปข้างหน้าดีกว่า
สวน E สิบเอ็ดนั่นเองนะคะตลอดแนวถนนเลยนะคะ
กว่าจะโตได้ขนาดนี้ใช้เวลาหลายเดือนนะ
และเมื่อท่านขับรถไปทางทิศตะวันออกประมาณแปดร้อยเมตรค่ะ
เอาตรงอยากตัดไปถวายพระที่บ้านนะ
ก็จะเจอสวนเบญจทรัพย์สวนใหญ่คล้ายๆกันเลยนะคะ
เนาะ พี่เก๋
อยู่ฝั่งทิศตะวัน
อันนี้น่าจะ
ออกนะคะก็สามารถไปถ่ายภาพได้นะคะนั่นก็จะเป็นดอกเบญจทรัพย์สี
ไม่น่าจะเหี่ยวแล้วนะพี่ เนี่ยน่าจะนานแล้วแหละเหี่ยว เริ่มเหี่ยว อันนี้เริ่มโรย
ม่วงเหมือนกันนะคะ
เอามาเดินข้างหน้าดีกว่าสะดวกไหมพี่เก๋ข้างข้างนอกข้างข้างในมันร้อน
แต่ม่วงกว่านะคะ นอกจากมีดอกเบญจทรัพย์แล้วยังมีดอกดอกซับบานชื่นด้วยนะคะ
เก๋เดินระวังนะ
รู้จักไหมคะดอกซับบานชื่น
ดอกซับบานชื่นหน้าตาเป็นไงรู้จักแต่บานชื่นพี่พี่ยิ้มชอบบานชื่น
ดอกบานชื่นนั่นเองค่ะแต่เพื่อให้รู้สึกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองนะคะเหมาะกับการต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ
เดี๋ยวเราพาไปด้านหน้านะ ดอกแดงๆสวยๆน่าจะได้กลับบ้าน
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ดอกไม้ในสวนทุ่งสวรรค์ของเรานะคะ ก็จะมีชื่อเป็นของตัวเองนะคะ ดอกเบญจมาศก็เป็นดอกเบญจทรัพย์
เขามีบริการร่มมีบริการหมวก มีน้ำดื่มด้วย
ดอกบานชื่นก็เป็นดอกทรัพย์บานชื่น ดอกแพงพวยก็เป็นดอกแพงรวยนะคะ เพื่อให้ทุกท่านที่มาชื่นชมมาถ่ายภาพที่สวนของเราได้
โอ้ยตรงนู้น สูงมากเลย
มีทั้งทรัพย์และก็ รวยตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุค่ะ นอกจากนี้นะคะ วันนี้ก็ยังมีบุญกิจกรรมพิเศษนะคะ กิจกรรมพิเศษท่านที่ ท่านที่มาชมสวนดอกไม้ของเรานะคะ ทุกๆวันเราก็จะขอความกรุณางดนะคะงดเด็ดดอกดอกไม้นะคะ
สวยนะ สวยไหมพี่เก๋พี่ยิ้ม
เพราะว่าเด็ดดอกไม้ดอกไม้ทั้งหมดเนี่ยจะเอาไปทำบุญนะคะไปทำบุญไป
ร้อน
พระธรรมยาตรา ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
ไปข้างหน้ากัน
ท่านใดที่อยู่ถึงนะคะ หรือจะกลับมาใหม่ก็ได้นะคะ ให้ไปฝั่งทิศตะวันออกนะคะ ถัดไปนะคะ เราจะมีการเด็ดดอกค่ะ เด็ดดอกเบญจทรัพย์สีม่วงนะคะ เป็นพิเศษเลยนะคะ ท่านใดที่อยากจะได้เด็ดดอกไม้ได้บุญเด็ดดอกไม้สวยๆเด็ดแล้วเตรียมไว้สำหรับต้อนรับพระธรรมยาตรานะคะ
ข้างหน้าดอกสีแดงเขารู้เรียกดอกอะไร
ก็มาร่วมกิจกรรมของเราได้นะคะ เวลาสี่โมงเย็นวันนี้เราจะมีกิจกรรมเด็ดดอกไม้ ก็จะเป็นผู้โชคให้เพราะว่า
โอ๊ย ยาวไปถึงนู้นเลย อันนี้ดอกอะไรอ่ะ รู้จักไหม เมื่อกี้ลงมาพอเหยียบเข้าไป เข้าไปเลยข้างในดีกว่า สวย สวยไหม พี่เยี่ยมดูกว้างเลยนะคะ ใช่กว้างมาก โอ้มาอยู่ตรงนี้แสงไม่ค่อยได้ได้เห็นเลย เดินช้าๆรอตากล้องด้วยพี่เม่งหมีเดินช้าๆสิคะ <laughs> ค่ะ เป็นคนคล่องค่ะ ให้ตายเถอะขี้เลน <laughs> เขารดน้ำเยอะไป สวยนะ ซูมให้ดู ไม่สามารถเดินไปทะลุถึงนู้นได้นะคะ มันไม่ไหวไกล ไกลไกลนะ กว่าเขาจะโรยก็หลายวันนะ เป็นเดือนแหละ มาเยี่ยมชมได้นะจ๊ะ ทุ่งตะวันฉาย ใครรู้จักบ้างเนี่ย ดอกอะไร เห็นบ่อยนะที่ร้านที่เขาขายอะ่ะ แต่ไม่รู้มันดอกอะไร กลิ่นจะเหม็นๆหน่อย <laughs> สวยเลย สวยเนาะพี่ยิ้มสวย อยู่ในร่มดีกว่า มันร้อน เขารดน้ำฉ่ำแฉะไปหมดเลยค่ะ เราก็เดินตามฉ่ำๆแฉะๆเนี่ยนะ โอเค ป๊าป๊า ป๊าป๊าเดินดีๆ <laughs> ฉลาดไหมล่ะ มาอยู่ในร่ม <laughs> พี่ยิ้มอยากมาชมไหมล่ะ เดี๋ยวขับรถพามาแป๊บเดียว เขาเรียกดอกอะไรนะ ท่านใดรู้พิมพ์มาให้หน่อย เมื่อกี้ที่เราเดินมาตรงนู้นนะ ตรงนู้นตรงนู้น อยากมาค่ะ สวยๆ โอเค วันที่ยี่สิบเจ็ดเจอกันตรงนี้นะ ได้พี่เก๋พามา มาวันธรรมดาคนจะไม่ไม่ไม่เยอะนะ วันนี้วันหยุดด้วย คนเยอะ ยิ่งสายคนยิ่งเยอะนะ ป้าป้า เจ็บ เจ็บท้อง อยากดื่มน้ำอ่ะ กลับเถอะ ว่าไหม กลับเนาะ เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า กลับกล้องค่ะ <laughs> ไป พี่เก๋เดินได้ไหม เดี๋ยวหนูเดินไปตรงนี้นะ พอรดน้ำจนฉ่ำเกินไปนะ รดน้ำฉ่ำ พื้นมันก็จะแฉะๆ อืม ข้ามตรงนี้ดีกว่า ว้าย รองเท้าเปิด อ่ะ ระวังลื่น ใช่ พื้น พื้นจะเป็นแบบนี้พี่ยิ้ม มันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่รองเท้าหนูเปิดหมดแล้วเนี่ย มันแฉะ แฉะเลย ก็รดน้ำมาเนาะ มันก็ต้องแฉะเป็นเรื่องปกติ กลับแล้ว กลับแล้ว เจ็บท้อง ระวังลื่น พี่ยิ้มบอก รถจอดอยู่นู่น สวย ประชาสัมพันธ์บอกว่าปลูกล้าน กว่าต้นนะ ล้านกว่าต้น สุดยอดเลย ข้างนอกก็มีเป็นทางมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาชมดอกไม้ด้วยกันนะจ๊ะ พี่ยิ้ม ดูสิ สวย ต้นสูง ไอ้ที่บานๆเริ่มเริ่มบาน อ่า ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาจับ ตัดดอกไม้ไว้ไปโปรยนะ ที่จอดรถกว้างขวาง กว้างใหญ่ไพศาลมากที่นี่ เดี๋ยวเราเดินไปหารถกันนะ ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่มา เดินชมดอกไม้เป็นเพื่อนกันนะ ถึงรถแล้ว บ๊ายบายค่ะ